จงดลบันดาลให้ธูปเสี่ยงทายอันนี้ไปเมืองลาวสองทุ่มครึ่งในมื้ออื่นเด้อปู่ย่า เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำต้นโพธิ์เงินล้านแห่งนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอชัย นำขอให้ได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ สาธุแนวทางไปเมืองลาวมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะก็ขอสวัสดียามเช้าๆ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุขคนเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาที่ต้นโพเงินล้านคือเก่าครับพี่น้องเนาะ พอดียายน้องโพเพิ่นกลับมาจากกรุงเทพครับพี่น้องเพิ่นเลยมาไหว้ปู่เนาะที่เงียบหายไปนั่นยายน้องโพเพิ่นบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องพอดีท่านไปกรุงเทพเนาะ เพิ่นไปกรุงเทพครับพี่น้องเพิ่งกลับมา ไปกรุงเทพกลับมาเพิ่นก็มาไหว้ปู่ครับพี่น้องเนาะเพื่อมาขอโชคขอชัย เอฟ ซี หรือพี่น้องคือคือเก่า ครับพี่น้องเนาะตอน ก่อนสิไปเพิ่นก็ไหว้ปู่เพื่อขอพรครับพี่น้องเนาะ เพิ่นกลับมาเพิ่นกลับมาบอกมากล่าวปู่ว่าเพิ่นกลับมาแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาไหว้เพิ่นก็จะขอโชคขอชัย เอฟ ซี หรือพี่น้องเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเฮาไปข้ามโขงครับพี่น้อง ของวันพุธสิฮอดเนี่ยเนาะพี่น้องเฮาเขาก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันครับพี่น้องว่า ยายน้องโพเพิ่นสิได้ตัวใดครับพี่น้องเนาะ เลขเด็ดต้นโพเงินล้านครับพี่น้อง ยายน้องโพเพิ่นก็สิขอเลขเด็ดต้นโพเงินล้านไปของวันที่ยี่สิบสามของวันพุธสิฮอดนี่พี่น้องเอากลับมาเบิ่งมาเอาด้วยกันเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะมะอะอุนะโม พุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมณิมาลาภะลาภะมหาข้าพเจ้า นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมณิมาลาภะลาภะมหาข้าพเจ้า สาธุเอ เยอะเยอุอากาสะสาลิติอุเยอะเยอุอากาสะนะสาลิติอุเยอะเยอุอากาสะนะสาลิติ สาธุเด้อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้ เดินน้องโป้ได้กลับจากกรุงเทพกรุงเทพแล้วมาเยี่ยมมาหามาเลี้ยงมาเกลือให้ ปู่ย่าตายายได้อยู่ดีกินเนาะคิดฮอดคิดถึงก็เลยมาหามาขอโชคขอชัยไปเมืองลาวในวันที่ยี่สิบสามเด้อปู่ย่าตายาย นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาน ก็ให้การเงินเปิดการงานเปิดโชคลาภเปิดเด้อ สุขที่ได้นำเงินที่ได้ไปทำบุญทำกุศลสร้างความดีต่อไปขอบุญบุญผลกุศลกลับมาหาผู้ข้าให้มีโชคมีชัย ไปเมืองลาวสองทุ่มครึ่งในมื้ออื่นขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อปู่ย่าตายายที่อยู่ต้นโพธิ์เงินล้านแห่งนี้ เอฟ ซี เขาก็ถาเขาก็ถาเบิ่งขอแนวทางไปเมืองลาวให้แหน่เด้อปู่ย่าตายาย เอฟ ซี บ่าวเชียงคานเขาก็ติดตามจากได้ขอมาตรงๆอย่าเอียงข้างเอียงเอวได้อย่าขึ้นอย่าลงเด้อปู่ย่า แต่สี่หนึ่งก็ออกสี่สองเมื่อคืนนี้ แต่ปู่ย่าอันดึงให้เขาตรงๆเนี่ยเด้อปู่ย่า สาธุ ลูกหลานก็ได้ดอกไม้คู่หนึ่งหมากสี่คำยาสี่กอกเขา สองทุ่มครึ่ง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะ ธัมมาสาลาติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมาสาลาติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะ ธัมมาสาลาติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมาสาลาติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมาสาลาติ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสะธัมมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมาสาลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสาธุเด้อปู่ย่าตายายมากินข้าวกินน้ำน้ำลูกน้ำหลานเด้อมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอชัยไปเมืองลาวในมื้ออื่นสองทุ่มครึ่ง ขอให้ปู่ย่าตายายตาทวดยายทวดปู่ทวดย่าทวดที่อยู่แห่งนี้ จงดลบันดาลให้ธูปเสี่ยงทายอันนี้ไปเมืองลาวสองทุ่มครึ่งในมื้ออื่นเด้อปู่ย่า เจ้าที่เจ้าทานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำต้นโพเงินล้านแห่งนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอชัย นำขอให้ได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ สาธุ
ตอนนี้ยายน้องโพก็ทำพิธีแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งตัวเลขในกันเนาะ ครับพี่น้องเขาไปเบิ่งตัวเลขในกันว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ยายน้องโพก็ขอข้ามโค้งไปเมืองลาวคือเก่าเด้อพี่น้องไปเพื่อนบ้านของ ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะของวันที่ยี่สิบสามครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาเอาครับพี่น้องว่าสิได้ตัวใดเนาะ ยายน้องโพเพิ่นก็มาต้นโพเงินล้านเนาะพี่น้องเพื่อมาขอ เลขเด็ด ขอโชคขอชัย เอฟ ซี เพิ่นครับพี่น้องเนาะ ต้นโพเงินล้านเฮาก็มาเบิ่งมาเอาในกันครับพี่น้องตอนนี้ยายน้องโพมันก็จุด ธูปไปแล้วเนาะเป็นเลขธูปมงคลครับพี่น้องเนาะเป็นเลขธูปมงคลคือเก่า ของยายน้องโพครับพี่น้อง ยายน้องโพก็บ่ได้มาขอหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นบ่อยู่เขากรุงเทพครับพี่น้องเนาะ เพิ่งแต่มาเอาเอากลับมาเบิ่งว่าเอาในการมื้อนี้ ครับพี่น้องเฮา ตัวแรกเป็นเลขสามพี่น้องเนาะเลขสาม
สามสองเก้า
มื้อนี้ก็ให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปู่แล้วก็ให้ชัดๆนำใหญ่ปริศนาได้ปู่ลูกหลานให้โง่ปึกแป้บ่ถือ ให้ตรงๆแล้วก็ให้ชัดๆเลยเด้อปู่อันเนี้ยเห็นชัดๆใหญ่เป็นปริศนาได้ปู่ เลขสามก็ชัดดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ สามสอง ตามสายตาบ่าวเชียงคานก็น่าจะสามสองแล้วพี่น้องตัวที่สองก็น่าจะเป็นสองเนาะ เราก็มาลุ้นด้วยกันตัวที่สามครับพี่น้องว่าจะเป็นตัวใดเนาะ สามสอง ตามสายตาเนาะพี่น้อง เจ้าน้องโพว่าอย่างตัวที่สาม
เก้า
เป็นเก้า เอาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งเห็นหัวน้อยเดียว ยายน้องโพเพิ่นบ่ทันได้เบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเพียงแต่ว่า เพิ่นเว้าบอกว่าว่าสามสองเก้ามันจะเป็นสามสองเก้าอีหลีบ่พี่น้อง ว่าเลขงามแฮงน่าจะเป็นเลขหกยายน้องโพ สามสองหกเป็นเลขขยันเลยพี่น้อง
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
อืมหกกับเก้าตัวเดียวกันยายน้องโพว่าพี่น้องหกกับเก้าตัวเดียวกัน ยายน้องโพว่าตัวที่สามน่าจะเป็นเก้ากับกลายบ่แม่นเก้าครับพี่น้อง เป็นเลขหก ตามสายตายังได้ก็เลขหกแน่นอนครับพี่น้อง แต่เป็นเลขขยันอีกต่างหากครับพี่น้องเนาะ หกสามหกสองเลขขยันแห้ง รู้สึกว่าขยันเลขหกเลขสามเนี่ย หกสามหกสองเลขขยันพี่น้องเนาะ สามสองเนี่ยนานๆมาที่ครับพี่น้องแต่ว่าหกกับหกสองหกสามเนี่ยเป็นเลขขยันเลย ตัวเลขที่ใดมื้อนี้ก็สาม สองหกครับพี่น้องเนาะ สามสองหกตามสายตาบ่าวเชียงคานสามสองหกเด้อพี่น้อง สามสองหกครับพี่น้อง สามสองหกเดี๋ยวไปเบิ่งยายน้องโพมันตัดตัวเลขให้ครับพี่น้องเนาะยายน้องโพมีตัดตัวเลขให้นำนำมื้อนี้เนาะ ตัวเลขถูกที่เฮาได้ก็สามสองหกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งยายน้องโพว่าสิตัดตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับยายน้องโพ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของบ่าวเชียงคานมื้อนี้ก็ได้มาขอโชคนำต้นโพเงินล้านเนาะ ได้แนวทางของมื้ออื่นสองทุ่มครึ่ง
บอกตัวเลข เอฟ ซี ฟังเลย
สองทุ่มครึ่งในมื้ออื่นเนาะมาขอโชคนำก็จากธูปเสี่ยงทาย ต้นโพเงินล้านก็ได้สามสองหก ยายน้องโพคิดว่าตัวที่สามจะเป็นเก้าแต่เป็นหกกับหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ ก็เลยมาจับคู่ให้สามสองสองหก สามหกแล้วก็เก้าสองเก้าสามเนาะค่ะ เอฟ ซี ให้พิจารณาเบิ่งเนาะว่ายายน้องโพจับถืกดอกบ่ให้เป็นแนวทางไปเมืองลาวในมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งเนาะ ให้ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานได้เบิ่งแนวทางเนาะอันนี้คือแนวทางเนาะมักก็เอาบ่มักบ่มักก็ผ่านเนาะ เอฟ ซี ทุกคน
ครับผมเอาอวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ยถ่ายคลิป
สาธุเด้อให้ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานเฮงเฮงปังปังทุกคนตามแนวทางที่ยายน้องโพหาให้เนาะยายน้องโพก็หาให้เป็นแนวทางเนาะมักก็เอาบ่มักก็ผ่าน แนวทางไปเมืองลาวมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามช่องบ่าวเชียงคานในกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ
ผมขอบคุณยายทั้งคู่เนาะที่มาหาแนวทาง
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี บ่าวเชียงคานให้ปังๆทุกคนครับผม สวัสดีครับ